What's up yo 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 what's up วันนี้ผมอยู่สวนลุมพินี yo yo วันนี้ไม่ได้มาถ่ายรูปแต่มาเล่นสเก็ตบอร์ด Yo yo ผม Aek Indy ผมจะเป็นช่างภาพระดับโลก คอยติดตามด้วยนะครับผม yo สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Aek Indy จะพามา ฝึกเล่นสเก็ตบอร์ด นี่เจ้า The Rock เจ้า The Rock ของผมเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย พูดได้เลยว่าผมเนี่ยเป็น นักเล่นสเก็ตบอร์ดมือใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยก็ว่าได้ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ย ที่บ้านในวงจำได้ตอนนั้นคือเอา ไปเจอของน้องมีสเก็ตบอร์ดแล้วก็เอาของน้องเล่น เอากลิ้งมาจาก ทางลงเขาบ้านในวง หลังจากนั้นก็พอ control ได้อยู่ แล้วก็มานี่ครั้งที่สองซื้อสเก็ตบอร์ดเองที่ซื้อก็เพราะว่าจะทำให้มันเป็น พาหนะรองรับ ในการไปถ่ายรูปของผมโปรเจกต์ 30 วัน Bangkok ก็คือจะใช้เจ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ย พาผมไปถ่ายรูป 30 วันในกรุงเทพนี่เอง ก็เลยต้องมาทำความรู้จักแล้วก็ฝึก เล่นสเก็ตให้คล่อง ในวันนี้ ถ้าใครเป็นมือใหม่เหมือนผมเนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยฝึกตามผมไปได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาหัดท่า Ollie Ollie ท่า Ollie เหมือน ผมว่ามันน่าจะเป็นท่าพื้นฐานในการเล่นสเก็ตเลย ไอ้ที่มันกระโดด แบบเนี้ย เป็นท่าพื้นฐานที่จะไปท่าต่างๆ แล้วก็ น่าจะทำได้ดีมากกว่าการก่อยก่อยก่อยธรรมดา เพราะบางทีอาจจะแบบยกระดับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อไม่เสียเวลาไปฝึกท่านี้กันเลยดีกว่า โอเค การฝึกท่า Ollie เนี่ย เริ่มแรกเลย มันมีอยู่2 step ที่ดูในวิดีโอมานะ step แรกก็คือยก สไลด์ แบบนี้ ยก ก็สไลด์ ก็ยก ก็สไลด์ แบบนี้ไป2 step จนกว่าจะ ชินกับมัน ไม่ง่ายเลยต้องฝึกอีกนาน ลองมาลองยกกันว่าเป็นยังไง มาแน่กัน รองเท้าพังก่อนหมดแน่
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the
วันนี้สรุปภารกิจ ล้มเหลวนะครับ ยากมาก ตอนนี้ก็รองเท้าก็พัง ฝึกไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน แต่ยังทำไม่ได้ คงต้องไป หาที่ฝึกใหม่ คิดว่า จะไปฝึกที่ใต้สะพานพระราม8เอาไอ้ท่า Ollie ให้ได้ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรสเก็ตหนัก สเก็ตบอร์ดมันหนัก หรือว่ารองเท้ามันขูดไม่ติดไม่ขึ้น เดี๋ยวลองไปฝึกที่เขาเล่นกันดีกว่า วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนก็ขอตัวลาก่อน วันนี้ผมก็ ลาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นยังไงต้องเล่นให้ได้ สวัสดีครับ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the